ใส ในบุญญาเบิกบานใส ในบุญญา จึงยอมเนื้อเก เชิญพระเดชยกเก ศา ขอให้เดชบุญญา จงนำพา นิพพานเถิดจงนำพา นิพพานเถิด
ต่อไปอาจารยคุณนะ เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ น้อม อาจารยคุณลูกศิษย์ที่มีธรรมรจนานะ เราตั้งใจกัน
โม ทนา สาธุ นอนุ พระชินสี เอกโส มุนีเปรียบฤดีจริยคุณ ร่มแก้วร่มโพ พึ่ง มิลำลึกในพระคุณ มิ่งมี พระสิคุณอนุกูลสิทธุครา ต่างสอนดวงธรรมบุญ บริสุทธิ์พระวาจา สิทธิน้อมรับวิชา ต่างนำมาประพฤติตน รำลึกนึกพระเดชอยู่เหนือเกศศิษย์ทุกคน มิ่งมู นิมงคลศิษย์ทุกคนต่างปลื้มใจ ศิษย์ตั้งเคารพนี้เหนือเกสี ผ่องอำไพ พระคุณคำจุนใจ สู่จะได้พรรณนา อาจารย์พุทธบุตรขอ จง พ้นโลกา จงเลิกไอวิชา อภิญญา ชลาคุณ จาติสัมพิภา จตุรา ลำไพบุญ สมาบัติแปดคุณอิตากุมแก้วกา จึงย่อ ก้อนเนื้อเก ศคุณพระเดชปกเกศา อาจารย์ของศิษยา จงอยากกาถึงนิพพานเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ขอบูชาครูบาอาจารย์ วันทิตวาครูอาจารย์ยังอาหังปูเชมิทุติยปิทิตวาครูอาจารย์ยังอาหังปูเชมิตติยปิวันทิตวาครูอาจารย์ยังอาหังปูเช มิ ขอน้อมถวาย ควายที่บัลลังก์เทพ เมื่อองค์ประธานได้ทำการจุดเทียนชัย สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิเมธัมมังมหาประสิทธิเมสังฆังมหาประสิทธิเม ขอแสงแห่งเทียนที่ประธานจุดขอแสงบารมีจงปรากฏขึ้นฉับพลันในสถานสำหรับพิธีการด้วยแสงจากพลัง แห่งความศักดิ์สิทธิ์เราเทวฤทธิ์แห่งเทวดาเทพเทวดาท้าวจตุโลกบาล พุทธังกำเนิดเปิดจักรวาล กำเนิดเปิดจักรวาล อิติปิโสวิเศษเส อิเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธังโสอิติโสสังพุทธอิติอิ ทุกท่านทุกคนในที่นี้ น้อมจิตบูชาพระรัตนตรัยนะครับให้ว่าตาม อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมกสุนะ วิชมาอโสติจะ สละเกสา กโรโนละโค สัมภวา ปิตุโล ธัมพิวนังคโต ปัญจ พุทธตังคติ อปุมะสัตตพุทธวา พระสัมชา สัมลักขอิ นุตติสา ฐานุโทติ สาธุอุกาสะ ข้าพระเจ้า ขอยกกร อัญชุลีไหว้ ปู่ฤาษี ทั้ง108พระองค์ ขอจงบันดาล ด้วยสรรพสิทธิ์ วิทยา นะให้ลือ โมให้ลั่น พุทธสนั่น ทั่วโลกา พระชื่นชม ที่ลมหันษา ยะจงมาบังเกิด เป็นนักเมตตา มหานิยม ลุลือลึลือ คุลุเทวา วันทามิพันเต วันทิตวา ครูอาจาริยัง อะหังปูเชมิ ทุติยัมปิ วันทิตวา ครูอาจาริยัง อะหังปูเชมิ ตติยัมปิ วันทิตวา ครูอาจาริยัง อะหังปูเชมิ นมัสสิตวา อิสีสิทธิ โลกนาถัง ครูอาจ จาริยัง จงมาประสิทธิเม ทุติยัมปิ นามัสสิตวา อิสีสิทธิ โลกนาถัง ครูอาจาริยัง จงมาประสิทธิเม ตติยัมปิ นามัสสิตวา อิสีสิทธิ โลกนาถัง ครูอาจาริยัง จงมาประสิทธิเม พุทธังวันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้ว ซึ่งพระพุทธคุณ ธัมมังวันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้ว ซึ่งพระธรรมคุณ สังฆังวันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้ว ซึ่งพระสังฆคุณ ข้าพเจ้าไหว้แล้ว ซึ่งบรมครู พระอัญญาโกณฑัญญะ พระอนุรุทธเถระ พระวังคีสเถระ พระอุทุมพรเถระ ข้าพเจ้าไหว้แล้ว ซึ่งพระฤาษี108พระองค์ ซึ่งมีปู่ฤาษีนารอดเป็นประธาน ข้าพเจ้าไหว้แล้ว ซึ่งพระยาพิเภกโหราจารย์ ผู้ซึ่งเชี่ยวชาญโหราศาสตร์ องค์การปินทุนาถัง อุปันนัง พรหมา สหปตินามัง อาธิกัมเป สุอาคโต ปัญจ ปทุมัง ทิสวา นะโมพุทธายะ วันทะนัง เสขันติ รัตนังโรเก วันทิตวา ปการนัง อิมัง เลขะสมุทยัง ปาริสายะ ยะถาพรัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประนบน้อม นมัสการ คุณครูอาจารย์ ผู้ฝึกสอน ให้เรียนรู้ ประกอบโหราศาสตร์ คณะวิทยากิจ ขอสิ่งประสิทธิ์ สัพพมงคลสวัสดิ์ จงมีแก่ข้าพเจ้า ผู้มุ่งกมล ประสาทโสมนัส จักขจงเกต คำบวงสรวง สิทธิเคารพ นบน้อม พร้อมกายวจีจิต บรรจงสุภการามิ อุทิศแด่ท่าน บรมครู โหราศาสตร์ อ้างเดิมการ พรหมทั้งสี่ มีกสิณพรหม เป็นอาทิเหตุ ผู้บำเพ็ญญาณ เลขคำนวณจิต เลข 7 ตัว 9 ฐาน เลข 7 ตัว 4 ฐาน อังควิชาธาตุ โหนทายหนู โหนเชียงแสน ใบไม้พยากรณ์ดวงชีวิต ลายฝ่าเท้า ลิขิตดวงชะตา โหงวเฮ้ง ไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ไพ่ทายทัก ไพ่ป๊อก ไพ่พลังจิต เลข 7 ตัวทักษา มหาพูด มหาทักษา ลายมือโค้ดวิทยุ แห่งจักรวาล โหราศาสตร์ ดวงเบญจธาตุ เสริมประสิทธิ์ สฤษดิ์คัมภีร์ โดยวิถีทาง โหราศาสตร์ ตั้งอสีติธาตุ และสุริยาสารัม สุริจันทร์ลักษณ์ประจำราศีลัคนา จักรวาล ปฏิพยากรณ์ ดาราศาสตร์ ทบทวนธาตุแบ่งปัน ปฏิถีเดือนวัน ฤดูกาล 4 ฐาน 9 ฐาน 12 ฐานนพเคราะห์ รู้แม่นเหมาะพื้นภูพิภพ แจ้งเกณฑ์จบยานวิถี จงปราณี โปรดรับ สักการะ สัพพพิธาพีกิจ ซึ่งจงจิตน้อมอภิวัน สมประสงค์ พันเจริญช่วย เอื้ออำนวยพรพิสุทธิ์ แก่กุลบุตร ผู้ศึกษา ในโหราศาสตร์ประกรณ์ ทั้งผู้สอนและผู้เรียน จงเพียรเพิ่มพูนสวัสดิ์ ให้แจ้งจัดเจนจำนง แม้มั่นคงทุกคำพี ขออย่ามีวิปลาส ด้วยอำนาจพระนาม เคารพครูอาจารย์ จงบันดาลดลให้ ผู้ที่เรียนรู้ ได้สะดวกพร้อม สมประสงค์ ประสิทธิเทิน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ที่ได้ศึกษา ตำราของท่าน มีคุณอนันต์ แบ่งปันวิชา จะขอไหว้วอน ยอกรซ้ายขวา น้อมเสียงวันทา เจตนาจากใจ ครูร้องครูเล่น ครูเต้นรำไทย ครูสอนทั่วไป ด้วยใจเมตตา ครูระนาดครูคล้อง ครูกองรำนา ดีสีปีชวา มีค่าเท่ากัน ครูเอกครูทุ้ม แก่หนุ่มไม่สำคัญ ตะโพนทัพเทวัน สารพันนานา สอนให้ได้รู้ ทั้งครูมโนรา ครูหมอครูยา ครูคาถาเวทมนต์ ผู้สวดอุปชา ครูมาเบื้องบน ครูผีครูคน ครูต้นแนะนำ ครูมนุษย์ครูยักษ์ ครูพักรักจำ ครูแนะครูนำ ทั้งสามโลกา ครูบนสวรรค์ ทุกชั้นเทวดา ในมนุษย์สุขนา ให้มาเป็นประธาน ทั้งครูใต้ล่า และป่าหิมพานต์ ถึงกรุงบาดาล ป้องกันจันไร พวกข้าพเจ้า น้อมเกล้าถวาย ผิดบ้างครั้งใดๆ ขออภัยทั่วกัน อัคคี พาหู ปู่ผัง สักการะวันทนัง พรหมเมฆพรหมัง อินตรัง เทวานัง อาจาริยะ เทวธรณี คงคานัง สัพพเทวานัง เทวตา อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิวะ วรัจนัง ครูอาจาริยัง นมัสการิยะ เทวโสถีภวันตุเม สาธุ อุกาสะ ข้าพเจ้า ขอสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนถวาย พร้อมทั้งเครื่องตั้ง มีบายสีเทพ บายสีพรหม บายสีครู บายสีต่อ บายสีหลัก บายสีบัตรเกต บายสีบารมี พร้อมอาหารหวานพร้อมอาหารหวานเจ อาหารหวาน พร้อมผลไม้นานาชนิด เพื่อสักการะ วันทา องค์พรหม องค์อินทร์เทพยดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณี แม่พระคงคา ล้วนแล้วแต่ เทพยดาทั้งหลาย เทพยดา ที่ล่องหน สัญจรไปมา รุกขเทวา อารักขเทวา พฤกษเทวา อากาศเทวา พระฤาษี ทั้ง108พระองค์ ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้า ขอนมัสการ น้อมถวาย เครื่องสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งพระพรา และที่ประทับ ขอจงรับ เพื่อให้เกิด สิริมงคล สมบูรณ์พูนผล แก่ข้าพเจ้า ทุกครอบครัวเรือน ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยเงินทอง ทรัพย์พัสดุ ขอให้เนืองนอง พร้อมทั้งยศถา ขอให้เจริญ วัฒนาถาวร อยู่ณที่นี้ ขอให้อายุ จงยืนยง พร้อมพงเผ่า บริวาร บุตรหลานเหลน ผู้จงรักภักดี ปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร ไม่มาย่ำยี ให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีบารมี ยิ่งยืนนาน ชัยมังคลัง พระวันตุเม เอหิจงมา เอหิจงมา อาหังวันทามิ
อาหังวันทามิ
อิติปิโสภความือข้าพเจ้า10 นิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอประนมน้อมนมัสการข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณบิดา 21 คุณมารดา 12 คุณแม่พระโพธิศพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสงฆ์เจ้า 14 คุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ 30 คุณแม่พระธรณี 21 คุณแม่พระคงคา 12 คุณพระเพลิง 6 คุณพระพาย 7 คุณอากาศ 10 คุณอัครา 32 คุณพิศวาสคุณปัสสวาสคุณนโลแก้ว 3 ประการ คุณปัญญายาณคุณโสดาคุณทักขินาคาคุณศีล 5 คุณศีล 8 คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 จึงเป็น 9 คุณนวโลกุตตมรธรรมเจ้า 9 ประการที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสานจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้กับข้าพเจ้า คุณพระอาทิตย์ 6 พระจันทร์ 15 พระอังคาร 8 พระพุธ 17 พระพฤหัสบดี 19 พระศุกร์ 21 พระเสาร์ 10 พระราหู 12 พระเกศ 9 ท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดชพระนเรศพระนารายณ์พระพิรุณโปรยปลายกระแสสินคุณอินคุณพรหมคุณโยมการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีนาวัวฤาษีตาไฟฤาษีไตรโกฏฤาษีทัศนมงคลเพชรรูกันนักประสิทธิวิทยาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีดลพ่อปู่ฤาษีทั้ง108 ตนจงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพระอักษรสถาพรจงกรรมสิทธิโอมคุรุเทวะนมามิข้าพเจ้าขอยกกรอัญชุลียินดีเคารพนับนบคุณครูผู้เฒ่าก่อนปัจจุบันครูยันครูคาถาคุณนโมกขอและกกาอัคระขอไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนและศึกษามาขอเชิญครูบาที่อายทั้งหลายนั้นขอจงมาชุมนุมกันในสถานที่อันเป็นมงคลณที่แห่งนี้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิอาจารยะตถาคโตสิทธิเตโชทโยนิจังสิทธิกัมมังปฏิทิเตสัพพะสิทธิพระวันตุเตเอหิจงมาเอหิจงมาอะหังวันทามิ
สาราชังสเตนังสะพันธุงนาลินทัง ปาลิตา โน ภา ว สัทธา รักขตุ เต ผลิตวา นาเมตังสเมตาพระทัน ตา